สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่ ปีหกแปด นะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าอยู่เนาะ เข้าอยู่นะ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองแปดหนึ่ง นะ งวดที่แล้วให้เข้ากับแปด เออ ฟันไม่ถูกเลยเนาะ ฟันเก้ามาแปดนะ แปดหนึ่ง อ่า แปดหนึ่งก็อยู่ในหกคู่อยู่นะ อยู่ในหกคู่อยู่ ตรงๆเลยนะ เน้น อ่า ผมเน้นนะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า แล้วก็แปดสองนะ ถ้าเอาตัวเน้น เอาตัวเน้นมาจับวินกันนะทุกคนนะ ได้หนึ่งสองด้วยนะ ถ้าใครเล่นเลขวินนะ เลขวินนะ หนึ่งสองเนาะ หนึ่งสอง นะ แปด แปดหนึ่งสอง มาหมดเลย มาตามกันต่อครับผม หวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาของผมนะ สังเกตดูได้เลย <laughs> เข้าแล้วก็หลุด เข้าหลุดแล้วก็มาเข้า ไม่เข้าต่อเนื่อง วันนี้ก็ขอให้มีเลขนี่มาเลย หนึ่งกับสอง ขอให้เหลือมานะ หนึ่งกับสองนะ สองกับหนึ่ง หนึ่งกับสอง ตัวเจาะ สองหก สองห้า สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ด กันนะครับ สองเก้า หนึ่งเก้า สองแปด หนึ่งแปดนี่ออกไปแล้ว เอาสองศูนย์แล้วกัน ฟันสองนะครับผม ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น สองหก สองห้า สองเจ็ด แล้วก็หนึ่งห้าครับผม หวยลาวพัฒนาเลขสองตัวก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม สามตัว สองห้าหก สองห้าเจ็ด สองห้าเก้า สองหกเจ็ด สองหกเก้า แล้วก็สองเจ็ดเก้า โอเคนะครับก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ ขอให้มีหนึ่งกับสองมาแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ